ผู้นำของทางด้านของจีนแล้วก็รัสเซียนั้นจะมีการพูดคุยมีการหารือกันผ่าน video conference นะคะซึ่งประเด็นที่มีการคาดการณ์เนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในภูมิภาคที่เกี่ยวข้องกับจีนแล้วก็รัสเซียก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำของจีนเนี่ยมีการเรียกร้องให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับปฏิบัติการทางทหารรัสเซียในยูเครนนั้นใช้ความอดทนแล้วหันหน้ามาเจรจากันรวมไปถึงเรื่องของการแก้ไขปัญหาโดยใช้แนวทางทางการเมืองซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่าจีนเองเนี่ยพยายามที่จะหลีกเลี่ยงเรื่องของการประณามรัสเซียนะคะแล้วก็คัดค้านต่อการที่ชาติตะวันตกเนี่ยออกมาตรการคว่ำบาตรแต่ว่าหลังจากนั้นมาเนี่ยค่ะผู้นำของจีนอย่างประธานาธิบดีสีจิ้นผิงก็มองว่าเรื่องของปฏิบัติการทางทหารเรื่องของสงครามนั้นไม่เห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยถ้าเกิดว่าจะมีการใช้อาวุธนิวเคลียร์ในสงครามยูเครนขณะที่ฝากฝั่งของรัสเซียนะคะประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเนี่ยก็เคยออกมาบอกว่ารัสเซียต้องการยุติ
Страна будет готова, так сразу эта встреча
การทำ สงครามกับ ยูเครนโดยเร็วโดยความขัดแย้งทางทหารส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะต้องจบลงด้วยการเจรจาทางการทูตอยู่แล้ว
состоится. Говорил о том, что
และหลังจากนี้ไปไม่ช้าก็เร็วจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยอมนั่งลงแล้วก็ทำตามข้อตกลงค่ะ
целесообразно, Мне кажется, вопрос
ในขณะที่ทางด้านดมิทรีเปสคอฟโฆษกทำเนียบรัฐบาลรัสเซียกล่าวถึงข้อ
важно, чтобы
เสนอแผนสันติภาพ
встреча, если она состоятся, если она состоится,
10 ข้อของวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนเนี่ยครับว่าข้อเสนอดังกล่าวนั้นเนี่ยครับคือ
конкретно так предметно не говорили,
เวลานี้รัฐบาลยูเครนนั้นต้องยอมรับความเป็นจริง ว่า 4 ภูมิภาคได้แก่โดเนตสลูฮานเคอร์ซอนและก็ซาปอริเซียเป็นดินแดนส่วนหนึ่งของรัสเซียเรียบร้อยแล้ว
изъявляют желание оказать
ในขณะที่เซอร์เกย์ลารอฟรัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียก็บอกนะครับว่าแผน 10 ข้อที่เซเลนสกี้เสนอนั้นเนี่ยมันเป็นเพียงสูตรสำเร็จสะท้อนว่ารัฐบาลยูเครนยังไม่พร้อมที่จะเจรจาเพื่อสันติภาพที่แท้จริงและย้ำว่าการที่ยูเครนคาดหวังให้รัฐบาลรัสเซียถอนทหารออกจากภูมิภาคดอนบาสหรือพื้นที่ขัดแย้งทางตะวันออกรวมถึงภูมิภาคไครเมียโดยอาศัยความช่วยเหลือจากกลุ่มประเทศตะวันตกนั้นมันเป็นเพียงภาพลวงตาเท่านั้น สำหรับข้อเสนอของผู้นำยูเครนเนี่ย10 ข้อนะครับที่จะเข้าสู่เรื่องของการเจรจาสันติภาพข้อแรกก็คือบอกว่าจะต้องสร้างความปลอดภัยด้านนิวเคลียร์และกัมมันตรังสี2นั้นจะต้องสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารที่รวมถึงการระบายธัญพืชตกค้างออกจากทะเลดำ3นั้นเนี่ยครับจะต้องสร้างความมั่นคงด้านพลังงาน4จะต้องมีการแลกเปลี่ยนเฉลยศึกกัน5การคืนอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนซึ่งต่อรองไม่ได้ข้อนี้ก็คือหมายความว่ารัสเซียเนี่ยจะต้องคืนทุกตารางนิ้วเนี่ยครับที่ยึดจากของยูเครนนั้นให้กับยูเครนทั้งหมดโดยห้ามต่อรองเด็ดขาดนะครับและข้อ 6 บอกว่ารัสเซียต้องถอนทหารและอาวุธทั้งหมดกลับไปยังฐานที่ตั้งเดิมแบบเดียวกับก่อนวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 ข้อ 7 นั้นบอกว่าจะต้องมีการตั้งคณะตุลาการพิเศษเพื่อไต่สวนคดีอาชญากรรมสงครามที่ก่อโดยรัสเซียข้อ 8 บอกว่าจะต้องปกป้องและยับยั้งการทำลายสิ่งแวดล้อมแบบล้างผลาญจากสถานการณ์สงครามข้อ 9 นั้นบอกว่าจะต้องมีการจัดตั้งกลไกโครงสร้างความมั่นคงที่รวมถึงการรับประกันความปลอดภัยให้แก่ยูเครนส่วนข้อ 10 นะครับบอกว่าจะต้องมีการลงนามในสนธิสัญญาเพื่อยุติสงครามโดยทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง คือถ้าดูจาก 10 ข้อที่ทางด้านในส่วนของวลาดิเมียร์เซเลนสกี้เสนอเพื่อที่จะนำไปสู่แผนสันติภาพนั้นเนี่ยครับก็คือพูดง่ายๆก็คือทำให้รัสเซียนั้นกลายเป็นผู้แพ้สงครามในครั้งนี้นั่นเองแล้วก็ยูเครนเป็นผู้ชนะสงครามนะครับซึ่งรัสเซียก็ออกมาบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ครับ
ค่ะ เรื่องของการเจรจาสันติภาพนะคะคงจะต้องรอคอยว่าหลังจากนี้จะมีการพูดคุยกันอย่างไรแต่ว่าปฏิบัติการทางทหารรัสเซียในยูเครนยังคงมีการโจมตีกันอย่างต่อเนื่องนะคะอย่างเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะก็มีการรายงานจากที่ปรึกษาของผู้นำของยูเครนบอกว่ารัสเซียมีการยิงขีปนาวุธมากกว่า120 ลูกไปยังกรุงเคียฟนะคะซึ่งเป็นเมืองหลวงของยูเครนแล้วก็โจมตีเนี่ยไปที่บริเวณสถานที่แล้วก็ที่เป็นสิ่งก่อสร้างของพลเรือนรายงานข่าวบอกแบบนี้ค่ะว่าในช่วงเวลาหนึ่งมีเสียงระเบิดดังขึ้นอย่างน้อยๆ2 ครั้งในบริเวณกรุงเคียฟนะคะซึ่งยังไม่แน่ชัดว่าเสียงระเบิดนี้เป็นผลจากการโจมตีด้วยขีปนาวุธหรือว่าโจมตีทางอากาศหรือไม่ขณะเดียวกันนอกจากกรุงเคียฟแล้วนะคะก็ยังมีคาคีฟมีโอเดสซามีลวีฟแล้วก็ไซโตมีด้วยนะคะมีการประกาศแจ้งเตือนค่ะบอกว่าให้ประชาชนนั้นอยู่ในบริเวณที่หลบภัยแล้วก็ระบุด้วยว่าในส่วนของระบบป้องกันภัยทางอากาศของประเทศตอนนี้กำลังปฏิบัติงานอยู่นะคะแม้ว่าที่ผ่านมากองทัพอากาศของยูเครนจะมีการระบุว่ามีการยิงทั้งขีปนาวุธร่อนทางอากาศทางทะเลมีการใช้โดรนกามิกาเซ่จำนวนหนึ่งด้วยค่ะ
ครับก็เมื่อวานนี้วันเดียวนั้นเนี่ยเขาบอกว่าทั่วทั้งยูเครนโดนไป120 ลูกเฉพาะขีปนาวุธนะ
ค่ะ
ยังไม่รวมในส่วนของ โดรนอีกจำนวนหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ไปดูเรื่องของความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจเกี่ยวกับราคาก๊าซธรรมชาติในยุโรปนะครับมีรายงานว่าสัญญาซื้อขายก๊าซธรรมชาติ TTF ในเนเธอร์แลนด์ซึ่งเป็นเกณฑ์มาตรฐานสำหรับยุโรปตะวันตกเฉียงเหนือได้ลดลงไปอยู่ที่ต่ำกว่า 77 ยูโรต่อเมกะวัตต์ชั่วโมงซึ่งเป็นระดับที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อนตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาหรือว่าเป็นระดับที่ต่ำเนี่ยนะครับกว่าในก่อนที่จะเกิดสงครามคือหลังจากเกิดสงคราม 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานั้นเนี่ยราคาก๊าซเนี่ยเขาบอกว่ามันจะ ทะลุเนี่ยไปที่ 81.5 ยูโรต่อเมกะวัตต์ชั่วโมงเนี่ยมาเป็นแบบนี้เนี่ยอย่างยาวนานบางครั้งเนี่ยนะครับเขาบอกว่ามันเคยพุ่งสูงขึ้นไปถึง 345 ยูโรต่อเมกะวัตต์ชั่วโมงหลังรัสเซียนั้นทำสงครามพลังงานกับยุโรปเพื่อตอบโต้มาตรการการคว่ำบาตรของชาติตะวันตกกับอากาศที่ร้อนจัดในช่วงฤดูร้อนส่งผลให้มีความต้องการใช้พลังงานดีดตัวขึ้นแต่เรื่องของ พลังงานนั้นก็มีอยู่เพียงจำกัดราคาก๊าซธรรมชาติที่พุ่งสูงขึ้นก็ทำให้ค่าครองชีพทั่วยุโรปนั้นเนี่ยพุ่งตามไปด้วยแต่ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาปรากฏว่าราคาพลังงานในยุโรปนั้นลดลงอย่างต่อเนื่องเพราะยุโรปตะวันตกเฉียงเหนือกำลังเผชิญอากาศหนาวนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็พบว่าอากาศมันอบอุ่นผิดปกติก็เลยทำให้ความต้องการพลังงานเพื่อผลิตความร้อนนั้นลดลงนะครับมีเวลาให้ประเทศต่างๆเนี่ยเติมก๊าซธรรมชาติในสต็อกมากยิ่งขึ้นก็บอกว่ามันหนาวไปได้แค่ไม่กี่วันหลังจากนั้นเนี่ยมันก็อุ่นอุ่นซึ่งก็อุ่นผิดปกตินะครับก็เลยทำให้ราคาก๊าซนั้นลดลงเพราะว่าคนนั้นใช้ก๊าซน้อยลงนั่นเองครับ
ค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะช่วงประมาณเดือนกันยายนที่ผ่านมานะคะเออร์ซูลา ฟอนเดอร์เลเยนประธานคณะกรรมาธิการยุโรปเนี่ยเขามีการประกาศแผนที่จะให้บริษัทที่มีการซื้อขายน้ำมันหรือว่าซื้อขายก๊าซธรรมชาติแล้วก็ถ่านหินรายใหญ่เนี่ยช่วยกันในการออกเงินในการช่วยเหลือวิกฤตที่มันเกิดขึ้นโดยใช้ผลกำไรที่มันเพิ่มขึ้นในปีนี้ก็คือปี 2565 แล้วก็มีการประกาศเก็บภาษี 33% จากกำไรในปีนี้นะคะซึ่งสูงกว่าค่าเฉลี่ยของ 3 ปีก่อนหน้าเนี่ยมากกว่า 20% ด้วยกันปรากฏว่าทางด้านของบริษัท Exxon Mobil บริษัทพลังงานยักษ์ใหญ่ของสหรัฐมีการยื่นฟ้องสหภาพยุโรปนะคะบอกว่าอยากที่จะให้มีการยกเลิกไอ้ตัวมาตรการตัวนี้ยกเลิกภาษีลาภลอยใหม่ที่บังคับใช้กับบริษัทน้ำมันโดย Exxon Mobil บอกว่าคือประเด็นที่สหภาพยุโรปเนี่ยมีการเรียกเก็บภาษีลาภลอยตรงนี้บริษัทต่างๆเนี่ยไม่ได้มีส่วนรับผิดชอบอะไรเลยแล้วก็บริษัทพลังงานต่างๆเนี่ยทำรายได้จากน้ำมันแล้วก็ก๊าซมากขึ้นขณะเดียวกันเขาก็มองว่าสหภาพยุโรปเนี่ยใช้อำนาจเกินขอบเขตเกินไปแล้วก็เรียกมาตรการนี้ว่ามันเป็นมาตรการที่ถ่วงความเจริญถ้าเกิดไปดูเนี่ยเรื่องของเอกสารนะคะที่ Exxon Mobil เนี่ยไปการยื่นฟ้องต่อสหภาพยุโรปเขาระบุว่าการเก็บภาษีแบบนี้เป็นการกีดกันการลงทุนแล้วก็เป็นการทำลายความเชื่อมั่นของนักลงทุนขณะที่พอไปดูรายงานผลการประกอบการไตรมาสเนี่ยของ Exxon Mobil เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 20,000 ล้านดอลลาร์ในเดือนตุลาคมที่ผ่านมาด้วยค่ะ
ครับ ไปดูความเคลื่อนไหวของนักท่องเที่ยวรัสเซียกันบ้างนะครับตอนนี้ประเทศรัสเซียนั้นกำลังเจอเรื่องของฤดูหนาวนะครับมีรายงานข่าวนะครับว่าเวลานี้นักท่องเที่ยวรัสเซียหลั่งไหลเข้ามาในประเทศไทยเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากโดยมีการระบุถึงข้อมูลเกี่ยวกับจำนวนนักท่องเที่ยวรัสเซียที่เดินทางมายังประเทศไทยรายเดือนพบว่าเพิ่มขึ้นถึงเกือบ7เท่าเมื่อเทียบกับเดือนกันยายนและเพิ่มขึ้น2เท่าในเดือนพฤศจิกายนแซงหน้านักท่องเที่ยวจากประเทศอื่นๆอย่างมากก่อนเข้าสู่เทศกาลท่องเที่ยวส่งท้ายปีเก่าแล้วก็ต้อนรับปีใหม่นะครับไทยกลายเป็นจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวยอดนิยมแห่งหนึ่งในเอเชียนะครับและมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเป็นจำนวนมากโดยในเดือนพฤศจิกายนนั้นมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาไทยแล้วเนี่ยครับ 1,750,000 คนด้วยกันเพิ่มขึ้นเป็น4เท่าของจำนวนนักท่องเที่ยวทั้งปีในปีก่อนนะครับซึ่งเที่ยวบินและนักท่องเที่ยวถูกจำกัดการเดินทางจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ก็คือว่าปี 64 นั้นเนี่ยนักท่องเที่ยวจะมาประเทศไทยนั้นเนี่ยก็ถูกจำกัดอยู่นะครับหลังจากที่ไทยได้ยกเลิกนโยบายคุมเข้มโควิดในเดือนกรกฎาคมเพื่อที่จะฟื้นฟูภาคการท่องเที่ยวที่ทรุดหนักตั้งแต่เดือนกันยายนเป็นต้นมาก็ทำให้จำนวนนักท่องเที่ยวรัสเซียเดินทางเข้ามาในไทยเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วกว่าประเทศอื่นๆในทุกเดือนครับ ก่อนเกิดโควิดนั้นเนี่ยเขาบอกว่ารัสเซียเนี่ยเป็นตลาดท่องเที่ยวที่ใหญ่เป็นอันดับ 7 ของไทย นะครับถ้านั่นก็คือปี 62 นะครับโดยมีนักท่องเที่ยวรัสเซียเนี่ยมาเยือนไทยเนี่ยในปี 2562 ก็คือ 1,480,000 คนขณะที่เมื่อเทียบตัวเลขรายเดือนในเดือนพฤศจิกายนรัสเซียเนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวที่เข้ามาไทยมากเป็นอันดับ 3 รองมาจากมาเลเซียและอินโดนีเซียโดยมีนักท่องเที่ยวเนี่ยครับ 48,985 คน เพิ่มขึ้นเนี่ยครับจาก 44,314 คนในเดือนตุลาคม แล้วก็เมื่อเดือนกันยายนนั้นเนี่ยครับมีนักท่องเที่ยวรัสเซียเนี่ยเพียงแค่ 15,900 คนเท่านั้นเองนะครับปรากฏว่าพฤศจิกายนนั้นกระโดดขึ้นไปหลักแสนกันเลยทีเดียว ขณะที่นักท่องเที่ยวจากมาเลเซียนั้นลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็คือจาก 332,493 คนในเดือนกันยายน ในเดือนพฤศจิกายนนั้นเหลือเพียง 259,873 คน ส่วนนักท่องเที่ยวอินเดียยังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะครับจาก 116,386 คนในเดือนกันยายน ปรากฏว่าเดือนพฤศจิกายนนั้นนักท่องเที่ยวอินเดียเข้ามาไทยแล้วเนี่ย 145,628 คน การเดินทางมาไทยของนักท่องเที่ยวรัสเซียในเดือนพฤศจิกายนนะครับก็บอกว่าเพิ่มขึ้น 60% เมื่อเทียบกันกับเดือนเดียวกันในปี 2562 ก็คือก่อนเกิดโควิดนะฮะขณะที่ค่าเงินรูเบิลกลายเป็นหนึ่งในสกุลเงินหลักที่มีความแข็งแกร่งเมื่อเทียบกับเงินดอลลาร์สหรัฐและถามว่านักท่องเที่ยวรัสเซีย เมื่อมาประเทศไทยแล้วส่วนใหญ่ไปที่ไหนตามรายงานนั้นเนี่ยเขาบอกว่านักท่องเที่ยวรัสเซียเมื่อมาประเทศไทยแล้วเนี่ย1 ใน 4นะครับไปที่เกาะภูเก็ตฮะ
อ๋อไปเที่ยวภาคใต
ไปอยู่ที่เกาะภูเก็ตแล้วก็บอกว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยครับนักท่องเที่ยวไทยนั้นเนี่ยนักท่องเที่ยวรัสเซียนั้นมาอยู่ไทยเนี่ยเกิน3
้ ค่ะ
เดือนนะเพราะว่าเป็นช่วงเวลาบ้านเขาเนี่ยหนาว
ค่ะ อืม
นะฮะเขาก็เลยมาเที่ยวอยู่ประเทศไทยเนี่ยฮะมาตากแดดตากลมอยู่ที่เกาะภูเก็ตซะส่วนใหญ่
ก็เลย ค่ะ
นะนี่เขาบอกว่าเดือนเดียวเนี่ยมาแสนกว่าคนแล้วสำหรับนักท่องเที่ยวรัสเซียครับ
พูดถึงเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะก็ต้องบอกว่าอีกประเด็นหนึ่งที่เกิดขึ้นความขัดแย้งนะคะในบริเวณชายแดนหรือว่าเขตเซอร์เบียกับคอโซวนะคะคือก่อนหน้านี้ที่มีเรื่องของประเด็นความขัดแย้งมาโดยตลอดเนี่ยนะคะแล้วก็มีกลุ่มผู้ประท้วงชาวเซอร์เบียเนี่ยไปวางพวกสิ่งกีดขวางต่างๆปิดถนนที่บริเวณสายภาคเหนือของคอโซวนะคะปรากฏว่าล่าสุดนี้กลุ่มผู้ประท้วงชาวเซอร์เบียเนี่ยยอมที่จะรื้อสิ่งกีดขวางที่นำมากั้นถนนสายหลักแล้วหลังจากที่พวกเขาได้พูดคุยเจรจากับผู้นำของเซอร์เบียก็คืออเล็กซานเดอร์ เวอร์ซิสนะคะก่อนหน้านี้เนี่ยคือความขัดแย้งของทั้งสองฝ่ายเนี่ยรุนแรงขึ้นค่ะในประเด็นคือชนวนความสำคัญก็คือเหตุผลเนี่ยก็คือว่านโยบายป้ายทะเบียนรถยนต์ที่ก่อนหน้านั้นรัฐบาลของคอโซวเนี่ยมีการเรียกร้องให้กลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยเลิกใช้ทะเบียนรถที่ออกโดยรัฐบาลของเซอร์เบียแล้วก็ไปใช้ของพวกเขาแทนปรากฏว่าหลังจากนั้นมาเนี่ยมีคนที่ปฏิบัติตามเนี่ยเพียงแค่ไม่กี่คนเท่านั้นแล้วก็เกิดการประท้วงครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นนะคะตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้วก็รุนแรงมากขึ้นก็คือช่วงวันที่ 10 ธันวาคมหลังจากที่เดยันปาติสอดีตตำรวจชาวเซิร์ฟเนี่ยนะคะถูกจับกุมข้อหาทำร้ายเจ้าหน้าที่คสวก็ทำให้มีความตึงเครียดเพิ่มเติมมากขึ้นมีกลุ่มผู้ประท้วง เอาสิ่งกีดขวางต่างๆเนี่ยมาปิดถนน ขณะเดียวกันเนี่ยนะคะก็มีการนำรถบรรทุกนำรถแทรกเตอร์หลายคนเนี่ยไปปิดถนนที่จะสู่ด่านเบอร์เดเร่ซึ่งเป็นทางข้ามเขตแดนที่ใหญ่ที่สุด ต้องบอกว่าการตัดสินใจที่มีการยกเลิกในครั้งนี้ ถือว่าเป็นการยุติการปิดถนนที่ดำเนินการมาทั้งหมด 19 วัน เป็นการผ่อนคลายความตึงเครียดของทั้งสองฝ่าย ขณะเดียวกันนะคะผู้นำของทางด้านของเซอร์เบียก็มีการเตือนว่า สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นคือความเชื่อใจระหว่างชนกลุ่มน้อยชาวเซอร์เบีย กับชนกลุ่มใหญ่ชาวแอลเบเนียในคอโซวยังคงสูงอยู่ ขณะเรื่องของการรื้อหรือว่าการนำสิ่งกีดขวางเนี่ยออกจากสถานที่นั้น คงจะต้องใช้เวลาหลายวันพอสมควรค่ะ
ครับก็ถือว่าสถานการณ์คลี่คลายนะครับระหว่างคอสโซวกับทางด้านเซอร์เบีย หลายฝ่ายนั้นก่อนหน้านี้หวั่นวิตกว่ามันจะเกิดสถานการณ์บานปลายแล้วเกิดการสู้รบขึ้นอีกจุดหนึ่งถ้ามันเป็นแบบนั้นเนี่ยมันมีโอกาสที่จะทำให้สงครามนั้นลุกลามบานปลายไปหลายจุดแล้วก็จะทำให้สถานการณ์มันแย่ลงนะครับ
ค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าไปดูล่าสุดนั้นสหรัฐอเมริกาได้เงินก้อนโตอีกแล้วนะครับเมื่อมีการอนุมัติขายระบบวางทุ่นระเบิดต่อต้านรถถังให้กับไต้หวันเดี๋ยวมาตามเรื่องนี้ต่อช่วงหน้าครับ